มียายแก่คนหนึ่งอาศัยอยู่กับลูกชาย และลูกสะใภ้แก่แก่มากแล้วทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ลูกสะใภ้จึงไม่ค่อยชอบเที่ยวด่าว่าแกอย่างนั้นอย่างนี้ในตอนที่รับประทานข้าวก็จะเอาน้ำที่อยู่ในบ่อใส่น้ำแกงทำให้น้ำแกงจืดรับประทานไม่ได้บางครั้งแกงก็เผ็ดจนเกินไปแต่ตอนที่ทำให้สามีรับประทานก็จะทำอาหารดีๆพอถึงเวลาลูกชายกลับมาบ้านแม่ก็จะบอกลูกชายว่าสะใภ้ทำแกงรับประทานไม่ได้บางครั้งเผ็ดบางครั้งก็เค็มบางครั้งก็จืดข้างฝ่ายลูกชายเห็นว่าแม่พูดอยู่เรื่อยก็หาว่าแม่แก่ปากเปียกเพราะแกงที่เมียทำไว้ให้สามีนั้น อร่อยดีลูกชายก็โกรธจึงชวนกันสองคนสามีภรรยาเอาแม่ห่อเสื่อไว้ว่าจะพาไปเผาในป่าช้า พอถึงป่าช้าก็ลืมไม้ขีดไฟ และก็ใกล้ค่ำแล้วด้วยฝ่ายสามีก็ใช้ให้ภรรยาไปเอาไม้ขีดไฟที่บ้านภรรยาก็ไม่กล้าไปสามีจะมาเอาเองภรรยาก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวก็เลยชวนกันกลับบ้านทั้งสองคนปล่อยให้แม่อยู่ในป่าช้าฝ่ายแม่เมื่อลูกกลับไปบ้านแล้วก็คลานออกจากเสื่อพอดีในป่านั้นก็มีโจรไปปล้นบ้านของเขาและนั่งแบ่งเงินกันอยู่แต่ยายแกไม่รู้เรื่องว่าโจรปล้นเงินมาพอคลานไปถึงก็พูดขึ้นว่าไอ้คนเนรคุณโจรได้ยินก็ตกใจหนีหมดทิ้ง เงินไว้มากมายยายแก่ก็เก็บเงินแล้วก็กลับบ้านฝ่ายลูกเห็นแม่เอาเงินมามากก็พูดว่า เราทิ้งแม่ไว้ในป่าช้าแม่ได้เงินมามากมายแต่แม่ก็ไม่ให้ใช้ฝ่ายแม่ได้ยินก็บอกว่าเงินนั้นแม่ให้ทั้งหมดแต่ให้เอาเงินนั้นไปซื้อแม่มาคนหนึ่งซื้อแม่ของใครก็ได้ที่เขาขาย ลูกชายก็พาเงินนั้นเดินไปทั่วทุกเมืองก็หาซื้อแม่ไม่ได้ก็เลยต้องกลับบ้าน แต่พอมาถึงบ้านแม่ก็บอกให้ลองไปหาซื้อเมียดูบ้างพอให้ไปหาซื้อเมียปรากฏว่าซื้อได้นี่แหละเขาว่าซื้ออื่นซื้อได้แต่ซื้อแม่ซื้อไม่ได้ฝ่ายเมียเห็นว่าตนเองและสามี หาแม่ไปปล่อยในป่าช้าได้เงินมามากมายก็ใช้สามีพาตนเองไปเผามั่งสามีก็เอาเสื่อม้วนพาไปในป่าช้า และก็จุดไฟเผาภรรยาภรรยาก็ถูกไฟคลอกตาย